หากพูดถึงจังหวัดกรุงเทพกับจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดไหนดีกว่ากัน เขาได้ออกไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติว่า ชาวต่างชาติมีความคิดเห็นอย่างไร และคำตอบอาจทำให้คุณอาจประหลาดใจก็ได้ ถึงแม้ว่ากรุงเทพจะเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศไทย แต่หลายคนก็รู้สึกชอบบรรยากาศสบายๆของเชียงใหม่มากกว่า และในการสัมภาษณ์ครั้งนี้เราจะมาวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างสองจังหวัดนี้กัน จากประสบการณ์โดยรวมคุณอยากไปเยือนที่กรุงเทพหรือเชียงใหม่มากกว่ากัน วันนี้เขาจะมาถามนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เกี่ยวกับประสบการณ์ที่ได้มาเที่ยวที่เชียงใหม่ และมันแตกต่างกันกับที่กรุงเทพอย่างไร และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชอบที่ไหนมากกว่ากัน มาดูกันเลย บทสัมภาษณ์แรก เธอเป็นหญิงสาวชาวต่างชาติมีชื่อว่าเคีย เธอมาจากประเทศอิตาลี เขาได้ถามเธอว่าอะไรที่ทำให้คุณมาเที่ยวที่เชียงใหม่ เธอได้ตอบว่าเธอแค่อยากมาสัมผัสกับบรรยากาศ ทางภาคเหนือของประเทศไทย ที่นี่มีสิ่งต่างๆให้ดูมากมาย และก็ยังมีตลาดต่างๆมากมายอีกด้วย เวลาที่ได้เดินที่นี่ก็จะเดินได้สะดวกสบาย เธอชอบทั้งกรุงเทพและก็เชียงใหม่ ชอบทั้งสองที่เลย แต่ถ้าอยากเดินเล่นสบายๆในเชียงใหม่ ที่นี่ก็จะมีตลาดและอาหารดีๆ แต่ถ้าอยากสังสรรค์ปาร์ตี้ ก็มีให้เลือกอยู่ทุกที่เลยในประเทศไทย และที่นี่ก็ยังเป็นที่พบปะผู้คนได้ดีกว่า และมันก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วย แต่ถ้าให้แนะนำเธอบอกว่ากรุงเทพนั้นดีกว่า แต่ถ้าเกิดมีกรุงเทพแค่เมืองเดียวในประเทศไทย เธอก็ต้องเลือกเป็นกรุงเทพเพราะว่า มีอะไรให้ดูให้ทำอยู่มากมาย และมีสิ่งใหม่ๆให้ทำอยู่เสมอ และต่อมาหนุ่มชาวต่างชาติคนนี้มีชื่อว่า คอนเนอร์มาจากแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ เขาบอกว่า เขามีทางเลือกที่จะเรียนมหาวิทยาลัยหรือจะไปท่องเที่ยวก็ได้ แต่เขาเลือกที่จะไปเที่ยวเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและเป็นสิ่งที่เขาอยากทำอีกด้วย ตอนที่เขาอยู่กรุงเทพนั้นมันไม่ได้สนุกอะไรมากมาย แต่ที่นี่มันรู้สึกผ่อนคลายจริงๆ มันเป็นสถานที่ที่เหมาะกับคนที่ชอบแนวนี้เหมือนกัน ส่วนผู้คนที่นี่ก็น่ารัก ที่นี่มีเวลาให้ผ่อนคลายแต่ที่กรุงเทพดูมีชีวิตชีวา เขาเล่าว่าเขาเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์และอยากขี่ในกรุงเทพด้วยมันดูซิ่งมาก เขาพบเจอผู้คนมากมาย และได้เจอผู้ชายเกาหลี กรุงเทพนั้นมันใหญ่โตมาก แต่ถ้าให้ไปเที่ยวก็ต้องไปเที่ยวทั้งสองที่เลย ถ้าให้เลือกเขานั้นชอบจังหวัดเชียงใหม่ที่สุด และต่อมาเป็นหญิงชาวต่างชาติสองคน เขาได้ถามว่าคุณชื่ออะไรและมาจากที่ไหน เธอบอกว่าเธอชื่อแอบบี้มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ส่วนอีกคนชื่อซูซี่มาจากเนเธอร์แลนด์เหมือนกัน เธอบอกว่าเธอนั้นได้เดินทางไปในเอเชีย เป็นระยะเวลาสามเดือนแล้ว และกำลังเที่ยวอยู่ที่ภาคเหนือของประเทศไทย ที่เชียงใหม่จะไม่ค่อยวุ่นวาย เธอบอกว่าเธอชอบความวุ่นวายในกรุงเทพ และต่อมาเป็นชายหนุ่มชาวต่างชาติมีชื่อว่า อี เอ มาจากประเทศตุรกีเขาบอกว่า ตอนแรกเขาก็มาเที่ยวที่กรุงเทพมหานคร และจะไปเที่ยวให้ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีคนแนะนำให้เขามาเที่ยวที่เชียงใหม่ ที่นี่มันเงียบสงบมาก และก็สบายๆอีกด้วย ที่นี่มีบรรยากาศที่ผ่อนคลาย เขาบอกว่าหากคุณชอบไปเที่ยวคลับหรือปาร์ตี้ เขาแนะนำว่าต้องเป็นที่กรุงเทพ แต่ถ้าชอบสำรวจหรือชอบทานอาหาร และสัมผัสกับวัฒนธรรมใหม่ๆ เขาแนะนำว่า ต้องเป็นที่จังหวัดเชียงใหม่ และต่อมาเป็นกลุ่มวัยรุ่นชายที่มีชื่อว่าทริสตัน และก็ชื่ออเล็กและชื่อจอร์จ พวกเขามาจากประเทศอังกฤษทั้งหมดเลย พวกเขาบอกว่าเขากำลังเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วประเทศไทย ก่อนหน้านั้นพวกเขามาเที่ยวที่ภาคใต้ประมาณสี่สัปดาห์แล้ว และในตอนนี้พวกเขาอยู่ที่เชียงใหม่เป็นวันที่สองแล้ว ที่นี่มันดีกว่าในกรุงเทพ เพราะกรุงเทพนั้นเต็มไปด้วยผู้คน และผู้คนก็เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวดีอีกด้วย พวกเขาชอบวัดและที่นี่ก็เข้าฟรีทุกอย่าง แต่ถ้าเป็นที่กรุงเทพจะต้องจ่ายเงินค่าเข้าประมาณ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว เขาบอกอีกว่าเขาชอบเชียงใหม่มากกว่ากรุงเทพ ที่กรุงเทพนั้นมันวุ่นวาย แต่ที่นี่มันดีจริงๆ แล้วทำให้รู้สึกผ่อนคลายอีกด้วย และการท่องเที่ยวของเชียงใหม่ ก็อยู่ในระดับที่ดีอีกด้วย และก็ไม่เหมือนที่ไหนเลย และที่นี่ก็มีอะไรให้ทำมากมายด้วยซ้ำไป ซึ่งกรุงเทพกับเชียงใหม่นั้นแตกต่างกัน บรรยากาศในกรุงเทพก็จะมีบาร์ และจะได้พบเจอกับผู้คนมากมาย เขานั้นเป็น backpacker ก็จะเจอคนกลุ่มเดียวกันในเชียงใหม่ ก็เหมือนกับนักท่องเที่ยวทั่วไป ที่ออกไปเที่ยวพักผ่อนในเวลากลางคืนของกรุงเทพ หากคุณต้องการพบเจอผู้คน จะเห็นได้ว่ามีผู้คนอยู่แทบทุกที่เลย ซึ่งกรุงเทพนั้นเป็นเมืองหลวง หากคุณชอบสังสรรค์ปาร์ตี้ก็ต้องไปที่กรุงเทพ แต่ถ้าคุณชอบเดินป่าหรือไปในชนบท ก็ต้องไปที่เชียงใหม่ แต่ยังไงก็ชอบเชียงใหม่มากกว่ากรุงเทพอยู่ดี และต่อมาเป็นคู่รักชาวต่างชาติ ฝ่ายหญิงมีชื่อโชทันมาจากประเทศเยอรมนี ส่วนฝ่ายชายมีชื่อทิมมาจากเยอรมนีเหมือนกัน พวกเขาบอกว่าตอนนี้กำลังเดินทางท่องเที่ยวทั่วประเทศ และโชทันก็รู้จักกับคนที่เขาเคยอาศัยอยู่ที่นี่ด้วย โชทันบอกว่าที่นี่มันเจ๋งมากจริงๆ และเวลาที่ได้พูดถึงที่เชียงใหม่ ก็ทำให้ทีมนั้นอยากมาเที่ยวที่ภาคเหนือของประเทศไทย และโชทันก็ชอบที่นี่มาก มีตลาดดีๆอยู่มากมาย และก็เป็นธรรมชาติอีกด้วยมันดีจริงๆ และที่นี่ก็สวยเหมือนกัน และโชทันก็ชอบทั้งสองที่ เธอชอบทั้งกรุงเทพและก็เชียงใหม่ ที่เชียงใหม่นั้นจะอยู่แบบไปเรื่อยๆสบายๆ ไม่ต้องใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ แต่เธอก็ชอบแบบที่มีผู้คนเยอะๆเหมือนกัน ซึ่งผู้คนที่นี่เป็นมิตรมากได้พบเจอกับผู้คนมากมาย ที่พูดคุยด้วยได้ไม่ว่าคุณจะไปที่กรุงเทพหรือเชียงใหม่ คุณก็จะได้พบกับผู้คนที่หลากหลาย โชทันบอกว่าชอบที่เชียงใหม่ แต่ถ้าให้เลือกขอเลือกเป็นกรุงเทพ เพราะว่ามันสะดวกในการเดินทาง ถ้าหากเป็นที่เชียงใหม่ ต้องนั่งรถแท็กซี่หรือมอเตอร์ไซค์เท่านั้น และต่อมาเป็นหญิงสาวชาวต่างชาติอีกคนมีชื่อว่าเมแกน มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเธอบอกว่า เธอมาเที่ยวที่นี่ได้ประมาณสามเดือน หรืออาจจะอยู่นานกว่านั้น ที่นี่มีความเป็นธรรมชาติมาก และเธอก็ชอบวิวและภูเขาของที่นี่มันสวย และดูเงียบสงบอีกด้วย เธอบอกว่าเธอนั้นชอบที่เชียงใหม่มากกว่ากรุงเทพ เพราะมันเป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ที่จริงแล้วเธอก็ชอบนิวยอร์กและก็สหรัฐอเมริกาเหมือนกัน แต่ในบางครั้งก็อยากไปที่อื่นๆดูบ้าง เธอบอกว่า เธอรู้สึกสบายใจทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองไทย ที่นี่มีอะไรให้ทำมากมาย และได้พบเจอกับผู้คนมากขึ้น ส่วนในกรุงเทพก็ยังคงต้องปรับตัวในเรื่องของเวลา เธอชอบเชียงใหม่มาก ถ้าชอบเดินชมเมืองและรักธรรมชาติ เชียงใหม่นั้นเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบมากๆ และต่อมาเป็นเด็กวัยรุ่นชายมีชื่อว่าไอแซคมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ และเด็กวัยรุ่นหญิงมีชื่อว่าโซฟีมาจากเนเธอร์แลนด์เหมือนกัน เขาบอกว่าที่เขาออกมาจากกรุงเทพนั้นเพราะว่า คนพลุกพล่านมากและเธอต้องการท่องเที่ยวอยู่ที่เชียงใหม่ประมาณสามเดือน ที่เชียงใหม่นั้นมีความแตกต่างจากกรุงเทพก็คือ ที่เชียงใหม่จะสบายๆและเงียบสงบมาก เวลาที่ได้เดินเล่นตามท้องถนนไม่มีเสียงที่ดังรบกวนเลย มันก็แตกต่างจากที่กรุงเทพมาก และไอแซคก็ชอบทั้งกรุงเทพและก็เชียงใหม่ ชอบทั้งสองที่เลย แต่เชียงใหม่นั้นจะสบายๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขานั้นต้องการพักในเมืองไทย ส่วนโซฟีก็ชอบเชียงใหม่เหมือนกัน เธอบอกว่าที่กรุงเทพนั้นดูสนุกสนาน แต่จะอยู่เพียงแค่สองสามวันก็พอแล้ว ถ้าเกิดอยู่นานกว่านี้ก็อาจจะเหนื่อยล้าได้ ที่กรุงเทพนั้นมันยุ่งยากและอาจจะหลงทางได้ ไอแซคบอกว่า กรุงเทพนั้นกว้างใหญ่มาก และมีอะไรให้ดูให้ทำมากมาย เขาชอบเชียงใหม่มากที่สุดเพราะดูแล้วสบายๆ ถ้าใครมาเที่ยวที่ประเทศไทย โซฟีได้แนะนำว่าให้มาเที่ยวที่เชียงใหม่ แต่ถ้าให้เลือกเธอแนะนำเป็นที่กรุงเทพเพราะมีชื่อเสียงมาก ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดู คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า กรุงเทพสำหรับชีวิต นี่คือการหลบหนีจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ประเทศไทยคือสถานที่ที่ต้องไปในตอนนี้ เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในโลก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฉันกำลังคิดที่จะไปเมืองไทยในเดือนเมษายนเพื่อเล่นสงกรานต์ เมืองไหนจะเป็นเมืองที่เหมาะกับประสบการณ์นี้ที่สุด คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่ากรุงเทพยังมีอะไรให้ทำอีกมากมาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ